โน้ตไม่ต้องดูแล้ว เอางี้เอางี้พรุ่งนี้ไม่ให้ดูวันนี้ยังให้ดูอยู่
โอ้ยหนู
เราจะไม่เอาโน้ตไป
ไม่ไม่ต้องเอาไปหรอก
ครับผมสวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
พูดชัดๆ
ประถมอินดี้
พูดภาษาคนเป็นปะวะ
ผมอินดี้ไม่ว่าครูฟังหนูไม่หรอกครูไม่เคย
<laughs> เดี๋ยวไข่เตาะหัวแม่ง อ่ะตอนนี้เราซ้อมรอบแรกเสร็จแล้วนะครับจริงๆไม่ใช่รอบแรกหรอกเราซ้อมภาคในห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวภาคต่อไปเราไปซ้อมข้างนอกครับผมนะอยากให้
เราไปเขียนเอ้ยไม่ใช่เราไปเขียนที่ไหน
ไปแข่งที่โรงเรียน
โรงเรียนอะไร
ไม่ต้องรู้จักหรอก
ก็อยากรู้จักอ่ะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศไทย
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองดีกว่าบีบบีบแคบๆหน่อยแคบๆหน่อย
ที่ไหน
ที่ระยอง
เอ้าก็จะบอกว่าที่ระยองยังมาที่ไหนอีก
แล้วตรงตำแหน่งไหน
เออช่างมันเก็บของทำหน้าที่ตัวเอง
ชื่ออะไร
ผู้ค้าข้ออะไร
ไปเก็บของโอ้ย
ไม่ก็หนูอยากรู้ ขอโคอะไรอ่ะ
ทำไมวะก็หนีบดิ
ข้ออะไรแต่ว่าปากมันยังดีอยู่
ปากก็ปากเราก็ปากดีอยู่แล้วนี่
ได้ครูมา
ครูผู้สอนครูอนุชานาคมังสัง
แย่เธอ
ซุ่มซุ่ม
อะไรอะไรโคตรเถียง
เก็บของเก็บของ
เก็บอยู่เห็นไง
เนี่ยเนี่ยเสียเวลาวันๆเนี่ยแทนที่จะตั้งใจซ้อมกันปรากฏว่ามันยืนเถียงกันอยู่เนี่ย
ตั้งใจซ้อมครูอย่าพาหนูเถียง
ยังยัง
จริงๆตอนหนูเข้ามาหนูตั้งใจมากหนูเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารัก
ยัง ยังอีก
ครูมาทำให้หนูเปลี่ยนไปอย่างนี้เห็นไหมครู
<laughs> เด็กน่ารัก แม่งเถียงกับตั้งแต่คำแรกที่ครูอ้าปาก น่ารักตรงไหนวะ
ก็ครูพาหนูเถียง
เหรอ
ใช่
โอ้ เป็นอย่างนั้นเนาะ
ครูผิดนะคะทุกคนไม่ใช่หนู
ครับครับครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะย้ายของไปข้างนอกนะครับย้ายทุกอย่างเลยทุกอย่างที่เป็นของพวกเราที่เราจะซ้อมนะครับวันนี้เหลืออีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ที่หนึ่งมีนาวันนี้วันหวยออกครับผม
เนี่ยเออ
ใช่ป่าวะ
อาทิตย์ไม่ใช่
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้เล่นหวยเลยไม่รู้ ห้องข้างๆเรานะครับ เก่งจังเลย เป็นการซ้อมทัศนศิลป์ที่แบบบรรยากาศดีมากๆเออ สุนทรียะจริงๆ
ให้ มิได้แย่ง
เขาคือนักร้องไมบุบ เสียงดีจังเลยลูก ปีหน้าหนีไปอยู่กับครูนะ <laughs>
เออทับ พร เออ ไม่ กทับ รับพร ให้เพไทย
อันนี้เพลงอะไรคุณน็อต
เอ่อจีนขิมเล็กสองชั้น
จีนกิมเล็กสองชั้น ว้าวสุดยอด ขอให้มีชัย กว่าคลิปนี้จะลงพวกเราก็คงกลับมาจากการแข่งขันแล้วแหละ <laughs> โอเคหลังจากที่ดูวงดนตรีไทยเสร็จมาดูแก๊งกสตกันบ้างครับผม แก๊งกินส้มตำครับผม ช้าจังเลยหมดไปสิบนาทีแล้วยังไม่ถึงไหนเลย เร็วๆหัวหน้าไปคุม หัวนั่งตีฉิงอยู่นี่แหละ ซ้อมอะไรน้องนุ่นซ้อม อ๋อเราก็มีนี่หว่า อ่ะไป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 ช่วยกัน มาดูแก๊งนี้กันบ้างครับผมเดี๋ยวอีกสักพักพวกเขาก็จะไม่เป็นอันซ้อมแล้วเพราะว่าพวกเรามาอาละวาดแล้วครูตัน <laughs> เมื่อวานแอบมาถามเขาแล้วว่าทำไมสะพายกระเป๋าเพราะว่าสวัสดีครับลูกการ์ตูนเป็นไงเหงื่อแตกเลยหวาน
ลำเนี่ยค่ะ
อันนี้เขาเรียกซ้อมหนัก เออเมื่อวานว่าจะแซวอยู่เขาเรียกซ้อมหนักลูก ซ้อมหนักจริงๆเพราะว่าซ้อมตัวเปล่าไม่ได้ต้องสะพายกระเป๋าให้มันหนัก
เพราะชุดมันหนักกว่านี้
<laughs> ซ้อมหนักเออเขาบอกชุดประมาณกี่โลนะ ประมาณเจ็ดแปดโลนี่แหละโอ้โหแบบ อย่างหนักเลย
ชุดพอได้แต่หัวพอเลย
เอาเอางี้กลับบ้านไปไปช่วยพ่อแบบแบกกระสอบข้าวสารนะลูก
โอ้ยถังน้ำสบาย
แล้วเออสบาย
ยกบ่อย เออผมเป็นผู้หญิงแกร่งครับ
ผมเป็นผู้หญิง เป็นยังไงบ้างซ้อมมาหลายมือแล้วเป็นไงเป็นยังไงบ้าง
เยี่ยมเลย
ดีค่ะเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย เหนื่อยไหมลูก
อืม
เหนื่อยกันไหมมีอะไรอยากบอกครูตาลไหม
เบาๆหน่อยก็ได้
ครูตันสวยค่ะ
<laughs> หิวหิวอะไรเป็นพิเศษไหมหิวอะไรเป็นพิเศษไหม
หมูกระทะ
หิวหมูกระทะ
หิวหมูกระทะอุ้ย เอางี้เอางี้ไม่รู้มีกี่ทีมนะครูตาล อ่า ถ้าติดหนึ่งในสามมาครูเลี้ยงหมูกระทะเลย
เย้
อ่า เออ มาเก็บตังค์ที่ครูได้เลยถ้าติดหนึ่งในสามกลับมา เลี้ยงหมูกระทะเลย นะ คือที่หนึ่งช่างมันลูกเราเราไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะอยู่แล้ว ที่หนึ่งช่างมัน เออเอาสักที่หนึ่งหนึ่งในสามพอเออได้หนึ่งในสามกลับมา มาทวงครูได้เลย
นะ
โอ้ยไม่ครูไม่เคยผิดคำพูดกับใคร เพราะฉะนั้นสู้สู้สู้ให้เต็มที่ขี้ให้เต็มส้วมแฮ่
เล่นยังได้ที่หนึ่งทำไมเราจะไม่ได้นะ
<laughs> ใช่ใช่ขนาดระดับกลุ่มเรายังได้ที่หนึ่งเลย <laughs> ว่าเรามีทีมเดียว <laughs> ดูไอ้นู่นไอ้นู่นก็มีคู่แข่งนะปกติแบบไปเขตแบบชิลๆเลยปีนี้มีคู่แข่งแบบชิลไม่ได้แล้วทีนี้อ่าโอเคลุยต่อลูกเดี๋ยวครูจะป่วนพวกเธอแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเรา
กสต
เกลแอนหนูดีนะคะ แล้วก็จะพาไปทัวร์ว่าวันนี้เขาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาจัดข้างนอกกันนะ
เรามาเจอน้อง
น้องพวกกับ
น้อง อัญญา คนสวยของเรานะคะ ทำอะไรอยู่
อุ้ยมีคนแอบชอบ
ฝึกฝึกดีจริงค่ะ
ฝึกตีชิงค่ะโอตีได้ยัง
ยังไม่ค่อยได้ค่ะ
แล้วก็น้องเอมี่ เอมี่ทำอะไรคะ
ตีฉาบค่ะ
ตีตีฉาบฉาบฉาบล่อฉาบล่อ โอเคตีได้ยัง ได้แล้วมั้ง <laughs> เราไม่เชื่อใจน้องนะ ไปไปไปดีกว่า มาแล้ว กองกองยังจัดไม่เสร็จไปช่วยเขายกของ โอ้โหไฟยกอะไร
รู้สึกว่าไม่ได้เป่าทำไมเจ็บคอยังวะ
พูดเยอะไง
ไปไหนเนาะจัดของเสร็จยังเนี่ย กองก็ยังจัดไม่เสร็จเลย กองยังจัดไม่เสร็จเลยอ่ะไอ้ก้าหอจัดกองไม่เสร็จมันไปช่วยเขายกของแล้ว ดูห้องโล่งเลยอ่ะ โอ้ย เราจะพาไปดูบรรยากาศการจัดสถานที่ในการซ้อมกันนะ ครูก็จัดการลำโพงอ่ะครูจัดการลำโพงเด็กๆก็เล่นกันอ้าวไม่ใช่
เฮ้ย
เด็กๆก็จัดเครื่อง
เด็กๆจัดของจัดเครื่องแล้วทำไมไม่ช่วยเขา
เออจัดของ แล้วก็เราเป็นตากล้องเราก็ไม่ต้องช่วยก็ได้
เฮ้ย คู่หูคู่ใจ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอคนสวย
เฮ้ย
ที่สุดสวยที่สุด
หน้าเหมือนฮิปโป
สวยที่สุดเลยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย ฮิปโปต้องครูป่ะฮิปโปต้องครูป่ะ ฮิปโปต้องครูป่ะ
วันเอ่อวันเสาร์ที่หนึ่งมีนาคม
ยี่ หนึ่งอ๋อ
นะคะ เรามาซ้อมวงคอมโบ เราจะไปแข่งวันจันทร์ที่สามมีนา แล้วก็เรามาซ้อมถึงสี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้
กี่โมงวะ
ตอนนี้ไม่รู้กี่โมงแต่แต่ประมาณ
ประมาณสี่โมง
บ่ายๆนะคะ
บ่ายสองบ่ายสามมั้ง นางรำเขาก็ซ้อมรำ วันจันทร์ที่สามก็ศิลปหัตถกรรมแล้ว
ทุกคนคิดว่าครูหมูหล่อไหมคะ
ไม่ รอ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 
ครูหมูครูหมู หล่อ
ใช่แต่ว่า ไม่อยากจะนินทานะ
คำนี้มาปุ๊บปิดกล้องดีกว่าค่ะ วันนี้เราเราที่หนูจะมาบอกว่าความสำเร็จของหนูคือวันนี้หนูสอนน้องสำเร็จไปได้หลายคนมาก หนูสอนอัญญาเอมี่สวิว่าดีมฝนนี่สี่คนเลยนะสี่คนเลยนะเนี่ยมันเยอะมาก
คือเขาพยายามหาความดีใส่ตัว
ไม่ใช่ หนูดีเราไม่ได้หาความดีใส่ตัวเราแค่อยากสอนน้อง
ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริง
คนที่ได้รับบทให้ตีชิง โอ้ยแสบแก้วหูไปดีกว่า อันนี้ซ้อมให้น้องอยู่ สอง ไม่ตรง นับสี่ เออหนึ่ง นี่ นี่นี่
โอเค ตอนนี้พวกเราซ้อมกันมายกหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ซ้อม blocking ให้เด็กๆอยู่นะครับไอ้นี่มาเลยนักร้องมาเลย นักร้องเราเป็นคนชวน นักร้องยืนตรงนี้อ่าให้พวกนี้เป็น background ไป backup ไปแล้วก็ ไป เออ ตอนนี้เราจัด blocking ให้แบบเด็กๆ คือแสดง ตอนนี้คือคือครูหมูไม่สนว่ามันคือการประกวดหรือการอะไรนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดมาว่าเราห้ามเราทำแบบนู้นแบบนี้ <laughs> นะไม่มีข้อห้ามนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบอยากทำอะไรก็ทำนะครับนะเราจะโชว์ความสนุกสนานของทีมงานเรา กีตาร์เบสกีตาร์เบสไม่ต้องสนใจกีตาร์เบสเล่นของตัวเองไปให้รอดก็บุญแล้ว ตอนนี้กีตาร์เบสกลองคีย์บอร์ดเล่นของตัวเองให้รอดก็บุญแล้วนะไอ้พวกนี้มันล้อเอง ตึงโต๊ะตึงดึงโต๊ะตึงดึงโต๊ะนะจังหวะนี้ อ้าวลองดู ตอนนี้พวกเราจะมาล้อดีมกันนะครับ ล้อ อ่ะพร้อม one two one two three four ไปแต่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  ชี้ชี้ให้เขาเห็นด้วย ชี้ให้เขาเห็นด้วยว่าเรากำลังทำอะไรกัน โอป้า ชี้ให้เขาเห็นด้วยว่าเรากำลังทำอะไรกัน แต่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 ไปกลับกลับเฮ้ยเร็วกลับ พ่อหยุดเออลืมกลับ เล่นไปเล่นมาลืมกลับหลุมตัวเอง แต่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 โอปอก็ชี้ชี้ให้เขาเห็นว่าเนี่ยเรากำลังล้อมือคีย์บอร์ดอยู่นะอะไรเงี้ย เออแต่แต่นางเอกอยู่นี่อะไรเงี้ยนางเอกอยู่นี่แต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 ่เฮ้บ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 ไปด้วยก็ได้แต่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 เฮ้บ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  อ่ากลับมากลับมา เออให้มันตรงจังหวะมันยิ่งชอบชอบหลงอยู่
ก็แปลว่าช่วยจังหวะไอ้ดิมได้นะ
ใช่ใช่ฝอยจะได้ไม่ต้องตะโกนปกติฝอยเป็นตะคนตะโกนช่วยจังหวะดีมอยู่ในห้องนะตอนนี้จะให้คน
ก็ใช้นิ้วดิวะทำไมเจ็บคอ
อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมอ่ะ one two one two three four ไปแต่แต่แต่ ฮึบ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  กลับเลยกลับเลยกลับเลย เร็ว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 เด้อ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 เต้นต่อเต้นต่อ เด้อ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 เอ้าปั๊บปั๊บปั๊บ เออลำบากดีเว้ยซ้อมโดยที่ไม่มีตากล้อง อะไร เฮ้ยยังใช้ได้อยู่
ไม่โอ้
ระดับเจเจแล้วไหนดูดิ
โห
ระดับเจเจแล้วอย่าบอกนะเป่าอันนี้มาตั้งนานเนี่ย เลย
หักหัก
เพิ่งหัก
เต้นแรงเกินเมื่อกี้เต้นแรงเกิน
เต้นเกินไง
เอ้ยน่าเกลียด
พี่ดีเรียกค่ะพี่ดีบอกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยที่ไปเต้นข้าง
ดีมดีมไม่สนใจเลยด้วยซ้ำดีมเนี่ย
ก็ไม่ได้ให้ดีมสนใจให้ดีมเฉยๆดีมเฉยๆไว้
แบบนางเอกตัวแม่ไม่แคร์
จริงๆหน้าที่ช่วยดีมอ่ะหน้าที่ช่วยดีมคือหน้าที่ไอ้ฝอยแต่ไอ้ฝอยมันไม่ช่วยไง เออ
โทษไปทั่ว
<laughs> ไม่เขาเขาหยอกกันเขาหยอกกันเออถ้าถ้าใครดู YouTube อ่ะเขาถ้าใครติดตามพวกเราเขาจะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยเออ แก๊งกสตถ้าอย่างทำอะไรก็น่าเกลียด ความลำบากของเราตอนนี้ก็คือซ้อมไปด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วยไม่ได้นะครับ <laughs> ครูก็ต้องปรับวงแล้วก็เราไม่มีตากล้องด้วยเด็กๆตอนนี้เด็กๆมือไม่ว่างเลยแม้กระทั่งนักร้องสามคนนั้นก็มีหน้าที่ของตัวเองมีเครื่องดนตรีที่ต้องรับผิดชอบไปละ ก็เลยไม่มีใครถ่ายให้นะถ้าเกิดเนื้อหาไม่ครบขาดตอนไปยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราพักสักครู่นะครับแล้วก็จะ กลับมา run script รอบสุดท้ายเนาะเดี๋ยวติดตามครับผม run script เหลืออีกหนึ่งรอบนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคตอนนี้ต้องตั้งกล้องแล้วนะครับทุกคนไม่มีคนถ่ายให้นะครับเดี๋ยวดูมุมกว้างๆไปนะยาวๆไปจนกว่าจะเลิกนะครับ
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงวงดนตรีร่วมสมัยของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านห้วยปราบตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง หนึ่งในผลงานสร้างชื่อของเราชาวโรงเรียนบ้านห้วยปราบจากวงดนตรีลูกทุ่งฟันน้ำนมประถมอินดี้สู่วงดนตรีร่วมสมัย Contemporary Ensemble กับพวกเราวงดนตรี อินดี้คอมโบ บทเพลงแรกเป็นเพลงที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน ประพันธ์คำร้องและทำนองโดย ครูวิเชียรคำเจริญ ต้นฉบับขับร้องโดย คุณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ รับหน้าที่ขับร้องถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดย น้องโอปอ เด็กหญิงเพ็ญใสใจดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กับบทเพลง เอกลักษณ์ไทย
หลายร้อยปี เอกลักษณ์คนไทยสร้างไปทั้งโลก รอยยิ้มคนตาเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูง แต่ศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แก่ทุกวัน สิบนิ้วน้อมประนมไหวคารวผู้ใหญ่เป็นไทย รักในหลวงภูมิประเทศ ประเทศไทย ให้ได้ ก้าว เอกลักษณ์ ประจักษ์ในโลกไทย ยอดไทยในทั้งนั้น ก้าวไกล ไทยไม่เคยเป็นทาส ไทย ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามเพลงไทยมีพระให้เรา รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่พลาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง เคยหวังพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์ ฟ้าประจักษ์ในโลกไว้ ว่าไทยไม่หัน พระเจ้าแผ่นดิน ไทยไม่เคยเป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามเพลงไทยมีพระให้เรา
และบทเพลงต่อไปเราจะนำพาทุกท่านเข้าสู่ความสนุกสนานในแบบฉบับของประถมอินดี้บทเพลงจากต้นฉบับของวงพันเขาสู่การนำมา cover ใหม่จนโด่งดังอีกครั้ง ผู้ที่จะมาขับร้องถ่ายทอดอารมณ์เพลงในครั้งนี้คือ เด็กหญิงเพชรใสใจดี และเด็กหญิงนฤกัญญาสมคำค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญร่วมสนุกไปกับพวกเราได้เลย
ยังคุยตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวตอนย้อนไป พอแกได้ไหวปีพอดี ของ จะมีแค่ยังนะ ต้องพึ่งพาสิ่งยกนำ ฟังแต่เราความยังยังจำ แต่ทำนำจะมาลำ เป็นทุกวัน ทุกวัน เรียนและเพลงประจำ ยังแต่เรา ความยาวสีขาวจำ มองอยู่แค่เฝ้ารักอยู่คอยนั่งพัดไม่เอาใจ เป็น โตยังหาดู ยาก ตัวสายใจ อยู่ก็ไม่พัทยาพัด แก่ดำแก่เหลา ผมยาวสีขาวเก้ากัน วันที่เฝ้ารักเฝ้าแรงที่ลูกคอยนั่งพัดที่เอาใจ เป็น เป็น
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชม ถ้าทุกท่านถูกอกถูกใจ ก็ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสักครั้งค่ะ เป็นยังไง วงดนตรีอินดี้คอมโบของเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยปราบ ดรสุรสิทธิ์เกียรติธนกูล ที่ส่งเสริมและสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด ขอบคุณท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องกล่าวขอคำอำลาด้วยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โอเค เลิกซ้อมแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ มาซ้อมกันต่อนะครับ พรุ่งนี้มีงานแตรวง เอาคีย์บอร์ดเข้าห้อง พวกขาพวกอะไรก็อยู่ข้างนอกไม่เป็นไร แต่ว่าสายต้องเก็บ เพราะว่าเรามีลูกหมา หมาขย่ำหมากัดแหลกก็บอกให้นะ เอากลับเข้าให้หมดเลย สเตนน้องสเตนโน้ต เอากลับเข้าให้หมด เอาไป เอากลับบ้านไปท่อง ด้วยด้วยสายเก็บให้หมดเลย ส่วนพวกนี้เอาผ้าใบมาคลุม วันนี้เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมครับ
ให้มันเก็บเลยครู
วันนี้เป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
พูดดังๆพูดชัดๆ
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
พูดภาษาคน
ไม่เหนื่อย
เอ้ย ไม่เหนื่อยแสดงว่าซ้อมต่ออีกได้ดิ
ไม่ได้
เอ้าทำไมไม่ได้อะ
ไม่ว่า
ไม่ว่างจะไปไหน แม่ก็ยังไม่มาเนี่ย ผู้ปกครองไม่มาสักคน นัดผู้ปกครองผิดหรือเปล่า
ก็ ครูชอบผิดเวลาแม่หนูก็เลยไม่มารับ
อ๋อ อย่าบอกว่าผิดไปเลยครูชอบเลท
ผิดเวลาได้
ครูชอบเลท เอาใหม่ สามสองหนึ่ง
ครูชอบผิดเวลา
ครูชอบเลท สามสองหนึ่ง
ครูชอบผิดเวลา
<laughs> นี่คนเป็นคนแบบนี้ ก็ทำไมเขาเขานัดกันไม่มาล่ะตอนนี้ โอปอเช็ดเช็ดไมค์ด้วยนะ เช็ดไมค์แล้วเอาเข้ากล่องไป โอเค วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ เก็บให้หมด ตู้แอมด้วย คนอื่นไม่เก็บหรอกให้คีย์บอร์ดเก็บ
ไม่ได้ก็ต้องเก็บทุกคนสิ